สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคน วันนี้ จะพาไปดู สถานการณ์นะครับอยู่ถนนปะคำ-นางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว วันที่ 10 มกราคมปี 2564 นะครับ หลังจากผ่านปีใหม่มา คลิป การจราจรหรือเรื่องบันทึกเรื่องราวบนถนนก็ ห่างหายไปนานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป นี่ก็ ขับรถ อยู่บนถนนหมายเลข 348 นะครับ ช่วง ตรงนี้ที่เริ่มบันทึกคลิปนะพี่น้องเนาะอยู่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพามาอัปเดตนะครับบันทึกเรื่องราวในวันที่ 10 มกราคมปี 2564 การจราจรหรือบรรยากาศอยู่ท้องถนนที่กำลังสร้างใหม่อยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาไปเบิ้งนะครับว่ามันถึงไหนแล้ว นี่ก็ตรงนี้ก็คือสุขสำราญข้างหน้าก็คือเป็นสี่แยกสุขสำราญนะครับอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ อัปเดตบรรยากาศมาบันทึกเรื่องราวไว้นะครับไว้แต่เบิ้งนี่โอ้ยังมีการตอนนี้ทำเกาะกลางมั้งนี่ น่าจะทำเกาะกลางนะครับ ใช่เลย ไป สี่แยกสุขสำราญตรงไปไม่ได้เราต้องเบี่ยงขวาไอ้เบี่ยงซ้ายก่อนดีนะเพราะล้างรถมานะครับถ้าล้างรถมานี่เละเลย ก็ เขาเห็นถนนเขาก็ขีด อยู่ถนนนะ นี่แหละสี่แยกสุขสำราญต่อไปมันจะใหญ่โตมโหฬารมากเลยดูท่าแล้วนี่ ก็ต้อง เลี้ยวตรงนี้ถ้าตรงไปนู่นก็ไปนู่นแหละ ไป เสิงสางคอนบุรีไปโชคชัย นะครับ เราจะไปทางนางรองเพราะเราอัปเดตบรรยากาศการจราจรอยู่อำเภอนางรองปะคำ-นางรอง นี่ยังต่อไฟนี่ต่อไฟ ถนนแฉะถนนเปียกมากเลย เปียกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นฉีดน้ำนะครับเพื่อเทถนน ถึง ตัวปะคำแล้วถึงตัวปะคำแล้วอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชม ผิวถนนก็เป็นผิว เขาเอิ้นหยังนะ ผิวดวงจันทร์นะดาวอังคารบ่ก็บ่รู้นะว่าดาวอังคารเป็นใดเขาคือเปรียบเทียบระหว่างผิวถนนกับดาวอังคารหรือดวงจันทร์ใส่กันแท้ซั่นดอก ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยโค้งเนี่ยครับผม ถึง เลยหน้าโรงพยาบาลมาหน่อยนึงนะครับนี่งานขยายถนนก็ เริ่ม ไปได้เยอะแล้วบ่ได้ผ่านมานานแล้วครับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับไม่ได้ผ่านมาเลย ก็ โอ้สี่เลนถ้าเซตนี่กว้างใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย ถนนสี่เลนครับผม ลาดยางมะตอยแล้ว ถนนดำ นี่อัปเดตบรรยากาศ งานขยายถนน นี่รถอะไรข้างหน้านี่เป็นกรงวะนี่ อ๋อรถอะไรนี่ รถกระบะ ว่าถนนทำไมมันโล่งแท้วันนี้ ถนนโล่งๆนะท่านผู้ชมถนนโล่งๆเนี่ย นี่ลาดยางมะตอย แต่ ทางเก่าทางเดิมมันก็ยังเป็นผิวถนนขรุขระขรุขระอยู่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่กำลังปูยางมะตอย รถน้ำรถบดนะครับ รถเกตจอดพักหรือเปล่าตอนนี้ก็11โมงนะบันทึกคลิปอยู่นี่11โมงนี่เกตช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปู ถนนใน ยางมะตอยนะครับผม ยังเป็นถนนแดงถนนดินอยู่นะครับ การทำถนน อำเภอปะคำนี่มันเข้าเขตนางรองหรือมั้งนี่อำเภอปะคำมุ่งหน้าอำเภอนางรองนะครับท่านผู้ชมจังหวัดบุรีรัมย์ พามาเบิ่งงานขยายถนนนี่แหละสุดยอดเลยใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย เราต้องเบี่ยงออกใช่ไหมนี่เขาขุดอะไรตรงนี้นี่ เขาขุดนี่ยังนี่ครับนี่ รถน้ำ อันนี้ซ้ายมือนี่ก็เป็นรถแมคโคร ว่าถ้าผู้ใดโหลดรถโหลดนี่คือจะขี่มายากอยู่นี่ขุดวางท่อหรือเปล่า ใช่ขุดวางท่อ ได้ใส่รถใส่ล้อโหลดมานี่อ๋อมีปัญหาเล็กน้อยเลยเลย ปึ๊บ เพราะมันความสูงของผิวถนนกับไปต่างความต่างระดับมันห่างกันประมาณเนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็ยางแก้มเตี้ยแต่ผมมันใส่ล้อเดิมยางเดิม พอเลยจุดตรงนี้มันแถวนี้ป่าสักเยอะๆแถวนี้ นี่ด้านซ้ายมือนี่ก็น่าจะเป็นป่าสักมั้งนี่ รถน้ำนี่รถขนน้ำดื่มอ๋อทำไมได้ลากกันแล้วอ่ะ ก็ได้ลากกันแล้ว มันห่าง รถนี่นะ รถอีแท็กอยู่ทางรถกระบะ พังป้ายทะเบียนพังงานรถกระบะ เป็นคนไปไถนาอยู่ไสนอนี่เนาะ ครับช่วงนี้ถนนโล่งๆเนาะบ่คือช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็โครงการนะครับจากที่อ่านข้อมูลนะครับ จากกรมทางหลวงนะครับผมก็เสร็จปีนี้แหละ แต่สิ้นปีนู่นประมาณเดือนตุลาน่ะในโครงการหรือว่าเดือนตุลาหรือเดือนใดนี่แหละน่าจะตุลานั่นนะครับผม ระยะทางที่เจ้าหน้าที่เขาสร้างก็ จากอำเภอปะคำไปอำเภอนางรองในโครงการเขียนไว้26กว่ากิโลก็ตีไป27กิโลนะครับท่านผู้ชม27กิโลโอ้ถ้าขยายฮอดเขาช่องตะโกคือจะดีเนาะ นี่เป็นหลุมเป็นบ่อ ข้างหน้าก็เป็นรถพ่วงบรรทุก เห็นไหมด้านซ้ายก็ปูยางมะตอยไป แล้วด้านขวาก็ปูไปเรียบร้อยแล้วเหลือตรงกลางนี่แหละ เขาจะทำในออกรูปแบบใดมีเกาะกลางเหรอถนนที่มันมีเกาะกลางไหมอ่ะ ผู้ใดหู ว่าถนนนี้จะออกมาในรูปแบบใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับ นี่จุดตรงนี้ที่ สิ้นสุดโครงการหรือเปล่าเนี่ยจุดตรงเนี้ยยังไม่ได้เข้าไปในตัวอำเภอนางรองนะครับแต่เนี่ยจุดเพราะว่าตรงเนี้ยเขาสร้างไว้แล้วนะครับเขาสร้างไว้แล้วตรงเนี้ย หลังจากนี้ไปนะคือเขาสร้างไว้แล้วแต่ว่ากับบ่ทันได้ปรับปรุงนะครับเนื่องจากว่า เอ้ย เราแซงซ้ายได้ใช่ไหม โอ้เราก็แซงซ้ายปกติแหละเพราะเรา10 ล้อเพิ่นแล่นแต่ ครับเพราะตรงนี้เพิ่นก็เหลือแค่ปรับปรุงช่วงเกาะกลางนะครับท่านผู้ชมครับปรับปรุงช่วงเกาะกลาง นะครับ อำเภอนี่ตอนนี้เข้าเขตอำเภอนางรองแล้ว จังหวัดบุรีรัมย์ ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไร ดูป้ายก่อนบ้านอะไร บ้านอ่ะเอ้ยเลี้ยวซ้ายนี่ไปโนนสุวรรณได้ป่ะนี่ เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปอำเภอโนนสุวรรณได้ นี่เลย9 กิโล ถึงอำเภอนางรอง เข้ามาในเขตอำเภอนางรองแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะเลี้ยวซ้ายไปทางไอ้แม่บงบขสแม่มาเบิ่งว่าถนนตรงเนี้ย ก่อนช่วงก่อนปีใหม่ผมเห็นเขาเฮ็ดใหม่บ่รู้มันเป็นจังไดแน่แล้ว แต่ระหว่างเนี่ยก็ยังมีงานขยายถนนอยู่นะครับก่อนเข้าเมืองนางรองนะครับผมนี่ขยายน้อยๆเนี่ยก็เฮ็ดมาเบิ่งว่า ถนนที่ทางไปบขสหรือออกไปถนนหมายเลข24ได้เนี่ยมันเป็นจังไดแน่นะครับ อ๋อ ปูยังมาต่อยเรียบร้อยแล้วตัวนี้ โอ้กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเพราะว่า ก่อนหน้านี้นี่เป็นถนนที่แบบ เละเทะมากเลยก็คือ <laughs> เป็นถนนคอนกรีตนะท่านผู้ชม อู้ ทำเสร็จเอ้ยยังไม่เสร็จเพราะว่าต้องรู้สึกว่าจะต้องตีเส้นด้วย โอ้ถนนสวยถนนสวย ทางไปบขสนี่ต้องจวดนะฮะ รถรุ่นนี้งามดี TFR บ่เนี่ย แต่งล้อสวยๆ นี่ขี่เข้ามาเรื่อยเพราะก้อนหนานี่นะครับก้อนหนาก็คือช่วงก่อนปีใหม่นะครับเดือนธันวาสิ้นเดือนธันวาผมมาผ่านมาแถวเนี่ยก็คือถนนก็ยังเป็นถนนคอนกรีตที่แบบยังเละๆอยู่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสร้างแต่บ่คิดว่าเพิ่นจะสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนี่ วงเวียน นางรองวงเวียนนาฬิกาหอนาฬิกานางรองหอนาฬิกาโคตรเหมือนแบบเขาพนมรุ้งเลย สวยงามนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไม่ได้เราต้องตรง เดี๋ยวจะพาไปออกหม่องใดเดี๋ยวมาเบิ่งมันจะท่านผู้ใดที่บ่เคยมาลองเบิ่ง รถกระบะรุ่นนี้รุ่นเก่าๆนี่แต่งงามเด้นี่ ไปเหลือคงจะเหลือแค่งานตีเส้นการจราจรแล้วท่านผู้ชม นี่ ถึงบขส.ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นบขส.นางรองนี่ นี่บขส.นางรองครับผม นี่ถนนสถานีขนส่งผู้โดยสารเนี่ย พอไปออกมาออกตรงนี้ก็มันจะเป็นถนนหมายเลข24กรุงเทพ พูดละไปไอ้ยังเขาเอิ้นถนนยัง ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไป บุรีรัมย์ไปศรีสะเกษสุรินทร์อุบลได้นะครับสุรินทร์เห็นบ่หมายเลข24ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปนครราชสีมาหรือไป กรุงเทพ ครับนี่ก็ประมาณนี้เป็นคลิปบันทึกเรื่องราว บนถนนอำเภอปะคำมาอำเภอนางรองนะครับบันทึกไว้วันที่10 มกราคมปี 2564 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ